ฮัลโหลฮัลโหลโอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะนายโจ๊กแม่อาจีครับ อยู่กับกิจกรรมคำถามสิบคำถามนะฮะ ก็อาจจะมีคนไม่เข้าใจนะฮะคำถามสิบคำถามนะฮะ ก็เรามา อธิบายให้ฟังคร่าวๆแบบจริงๆจังๆเลยนะฮะ อ่ะ เรามาเปลี่ยนหน้ากันดีกว่า นะฮะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ก็จะมาอธิบายให้รู้เรื่องไปเลยนะฮะ ก็คือ เฮ้ยขอโทษครับ โอเค โอเคครับ นี่ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้ทุกคนนะนำ คำถามที่คิดว่าตลกที่สุด ในชีวิตเออมายกตัวอย่างเช่นนะฮะถั่วงอกดีอย่างไรนะฮะ แล้วก็เขียนจุดๆๆลงท้ายแล้วก็ตอบ นะฮะ แล้วก็จุดจุดจุดตรงหลังตอบนะฮะ แล้วก็เขียนว่า แล้วก็พร้อมคำตอบนะฮะ ก็ดีกว่ามันไม่งอก แล้วก็จุดจุดจุดแค่นี้ครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่า ต้องมา กดไลค์เราตรงไหน กิจกรรมคำถามต้องพิมพ์ว่าอะไรต้องมานี่ครับ เข้ามาที่หน้า Facebook ก็พิมพ์เลยกิจกรรมสิบคำถามสิบคำถามกิจกรรมคำถามสิบคำถามนะฮะ คำถามไหนที่ถูกใจ ได้เลย ได้เบอร์นะฮะ ห้าสิบถูกนะฮะ ก็จะมีรูป RoG นะฮะ แต่คนไหนที่บอกว่าเอ้ยตรงไหนโพสต์โพสต์ตรงไหนเนี่ยไม่รู้นะฮะ ตรงนี้ครับ นะฮะ เฟซครับ โอเค ตรงนี้นะฮะ ที่ผมปิดนี้ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเขารู้นะ จะเป็นชื่ออะไรนะ นะเขาก็มาโพสต์ตรงนี้นะฮะลูกศรนะฮะที่ลูกศร แล้วโพสต์มาเนี่ยเขาโพสต์มากันเนี่ยเออเอาคำถามมาเลยนะฮะ แล้วเราคัดสิบคนแรกก่อนนะฮะที่มา แต่ไอ้ไอ้สามคนเนี่ย เขาแค่เป็นเพื่อนเฉยๆนะฮะ แล้ว ผมจะย้ำที่หน้า Facebook ว่า เนี่ยครับย้ำหน้า Facebook ไปอย่างนี้นะฮะ โอเคนะฮะ โปรดเขียนมานะครับผม นะฮะ ย้ำแล้วนะฮะผมย้ำแล้วนะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะครับก็ ไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย